สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM จะขอนำเสนอข่าวสารในวงการ Anime ที่น่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ข่าวแรก Anime ซวยเหลือหลายเกิดใหม่กลายเป็นดาบประกาศทำซีซั่นที่ 2 เว็บไซต์ทางการของ Anime เทนเซชิทาระเคนเดชิตะหรือชื่อไทยซวยเหลือหลายเกิดใหม่กลายเป็นดาบ ซึ่งดัดแปลงจาก light novel ของอาจารย์ทานากะยูได้ประกาศสร้างซีซั่นที่ 2 โดยมีการปล่อยโฆษณาและภาพตัวอย่างแรกออกมาแล้ว โดยในเรื่องก็จะพูดถึงหนุ่มพนักงานเงินเดือนที่ตายลง และถูกส่งมาเกิดยังต่างโลก ทว่าการเกิดใหม่นั้นไม่ใช่การกลับไปเกิดใหม่แบบธรรมดาทั่วไป แต่ว่าตัวเขานั้นกลับกลายมาเป็นดาบ และยังอยู่ท่ามกลางหุบเขา ในขณะที่รอคนที่มาดึงตนออกจากแท่นนั้น กลับมีก๊อบลินมาดึงทำให้เขากลายเป็นอิสระ แต่ด้วยความรู้สึกที่ต้องการให้สาวงามมาครอบครอง จึงได้ฆ่าก๊อบลินแล้วออกเร่ร่อนไปเรื่อยๆ และด้วยความเหนื่อยจึงหยุดพักลงบนพื้นที่แห่งหนึ่ง ซึ่งจุดที่เขาลงไปพักนั้น พื้นดินนั้นกลับไม่ใช่พื้นดินธรรมดา เป็นพื้นดินที่ดูดพลังเวทของเขาไปทำให้ไม่สามารถหลุดออกจากตรงนั้นได้ จนกระทั่งได้พบกับทาสเด็กสาวเผ่าอามนุษย์ที่หนีสัตว์อสูรและได้ให้ความช่วยเหลือแก่เด็กสาวเผ่าอามนุษย์นี้ โดยเด็กสาวนี้มีชื่อว่าฟลัน การผจญภัยระหว่างอาจารย์ที่เป็นดาบกับฟลันเด็กสาวเผ่าแมวก็ได้เริ่มต้นขึ้น เทนเซชิทาระเคนเดชิตะเปิดตัวครั้งแรกในเว็บไซต์โชเซสกะนินาโร่เมื่อเดือนตุลาคมปี 2015 และได้รับการตีพิมพ์ฉบับเล่มพร้อมด้วยอาจารย์ LLO มาวาดภาพประกอบในปี 2016 ต่อมาได้รับการดัดแปลงเป็นมังงะลงในเว็บไซต์ Denshibiz โดยอาจารย์มารุยามะ สำหรับ Anime ซีซั่นแรกได้เริ่มฉายเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม โดยตอนสุดท้ายฉายไปเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยรับชมได้ทาง Bilibili ส่วนฉบับ light novel ลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเป็นของ First Page Pro ข่าวต่อไป Bleach Thousand Year Blood War Part 2 จะฉายเดือนกรกฎาคม 2023 หลังจากที่ Anime ดัง Bleach Thousand Year Blood War สงครามเลือดพันปีฉายตอนที่ 13 ที่เป็นตอนสุดท้ายของส่วนแรก จบไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ล่าสุดทาง Official ได้ออกวิดีโอโปรโมตตอนอย่างรวดเร็ว เพื่อประกาศว่า Anime Part 2 จะฉายในเดือนกรกฎาคมของปี 2023 ที่จะถึงนี้ Bleach Thousand Year Blood War หรือภาคสงครามเลือดพันปี เป็น Anime ที่ดัดแปลงจากบทสุดท้ายของมังงะบลีชตั้งแต่เล่ม 55 ถึง 74 เป็นศึกตัดสินครั้งสำคัญระหว่างจูฮับบัต ราชันแห่งเหล่าควีนซี่ และเหล่ายมทูตแห่งโซโซไซตี้ ซึ่งออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับใครที่อยากจะชมภาคต่อ ก็ขอให้อดใจรออีกสักหน่อยนะครับ กลางปีหน้าได้มันกันต่อแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ใครรอเรื่องไหนก็อดใจรออีกสักนิดนะครับผม และถ้าถูกใจคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ